ก็ชื่อจินวัฒน์ชวนะปีชาครับ ชื่อเล่นชื่อปาล์มครับ ก่อนก่อนที่ผมจะเริ่มมาเรียนที่นี่ใช่ไหมครับ ก็คือผมเองเคยลงทุนในกองทุน กองทุนรวมทั่วไปครับ แล้วก็เคยลงทุนในหุ้นเอง โดยที่ไม่มีพื้นฐานไม่มีการดูกราฟไม่มีข้อมูลใดๆทั้งสิ้น หลังจากที่เรียนไปนะครับ ก็คือหนึ่งคือเราสามารถรู้จุดเข้าจุดออก สามารถวิเคราะห์เอง เบื้องต้นได้ว่าที่ผ่านมาเป็นยังไง เราสามารถดู price action ดูราคาครับ แล้วก็ดูแนวโน้มทิศทางของหุ้นตัวนี้ว่ามันจะขึ้นมันจะลง จุดนี้ควรขายหรือยัง จุดนี้ควรทำกำไรไหม หรือว่าจุดนี้จะต้อง stop loss ไหม ต้องบอกว่าจากคนที่ไม่มีพื้นฐานในการอ่านกราฟเลย รู้แค่ว่ามันเป็นแท่งสีเขียวสีแดงแค่นั้นนะครับ แต่ว่าพอหลังจากเรียนไปเราสามารถรู้ได้ อ๋อ อันนี้มันคือขึ้นอย่างนี้นะ มันลงอย่างนี้นะ ไอ้รูปแบบนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ มันสามารถวิเคราะห์ได้ทำให้เรากลั่นกรองข้อมูลได้มากขึ้น ทำให้มั่นใจในการลงทุนมากขึ้น ประทับใจที่ว่ามันเป็นคอร์ส private และมันคุ้มค่ากับเงินที่ลงไปประมาณนั้นนะครับ ผมมองว่าถ้าคุณไม่มีพื้นฐานเลย คุณความรู้คุณเป็นศูนย์ ทุกอย่างเป็นศูนย์หมด เอ่อคอร์สนี้ตอบโจทย์แน่นอน หนึ่งคือคุณจะรู้จุดที่สามารถเข้าซื้อ แล้วก็จุดที่สามารถออกโดยที่ออกแบบมีกำไร แล้วก็ในทิศทางเดียวกัน ถ้าสมมติว่าเราเข้าไปแล้วเราเอ้ยมันขาดทุน เราจะรู้จุดที่จะควรถอยออกมา นั่นหมายความว่าคุณสามารถเลือกได้ว่าผมต้องการขาดทุน สามเปอร์เซ็นต์ ของเงินก้อนหนึ่ง ผมก็จะเสียแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นั้น แต่ถ้าเราไม่มีจุดเนี้ย ความหมายก็คืออาจจะลงไป สามเปอร์เซ็นต์ ไม่ขาย เอ้ยเดี๋ยวสักวันก็ขึ้นใช่ไหมครับ ทุกคนคิดงี้ มันลงไปจาก สาม ไป ห้า ไป สิบ ไป ยี่สิบ แล้วถ้ามันไม่ขึ้นมาล่ะครับ หรือจาก ยี่สิบ ขึ้นมาเป็นบวก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ระยะเวลาตรงนั้นน่ะ กินเวลาไปปีครึ่ง กับการที่เรามีจุดตรงนั้นน่ะ ผมออกภายในเวลา ห้า วัน สมมุติผมออก ห้า วันแล้ว ผมไปเข้าตัวอื่น ผมกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ภายในระยะ หนึ่งเดือนแล้วกัน กับ หนึ่ง ปีก็ต่างกันเยอะนะครับ สมมุติว่าคุณมีผมเอาปลามาให้คุณ กับผมสอนคุณสร้างเบ็ด อันไหนมันน่า อันไหนมันน่านี่กว่ากันครับ หนึ่งก็คือเราสร้างเองเราตกเองได้ ไม่ใช่ว่าถึงเวลา เอ้ย ขอปลาหน่อย ขอปลาหน่อย ซึ่งแต่ก่อนอ่ะมันก็จะเป็นประมาณนั้น เอ้ย มีตัวไหนเด็ด มึงส่งมา ส่งมาแล้วยังไงอ่ะ วิเคราะห์ไม่เป็น ทำอะไรไม่เป็นเลยแล้ว ก็ไม่มีประโยชน์ครับ เข้าตอนนี้ ถึงเวลาเข้าเขาชวนเราเข้าจริงครับ แต่ถึงเวลาออกเขาไม่บอกเราครับ เขาอาจจะออกตรงที่เขาขาดทุนบาทนึง แต่เรากลับ เอ้า ไม่ออก ตอนนี้ขาดทุนสิบบาท ใช่ครับ แต่ถ้าเรามีมีกลยุทธ์ มีเทคนิคเข้ามาช่วยอ่ะ มันสามารถทำให้เราเข้าได้ถูกจุดและออกให้ถูกจุด จะทำให้สามารถ take profit ได้ จะเป็นการต่อยอดของเงินได้ coaching วันนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์ในเรื่องของเทคนิคแต่เป็นระบบที่ advance ขึ้นมา ซึ่งมันทำให้เปิดมุมมองมุมมองนึง จากที่เรารู้แค่ในกรอบ ที่เรารู้ว่า เอ้ย ซื้อตรงนี้ขายตรงนี้ มัน take profit ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเอา เอ่อ advance เข้าไปใส่ได้ มันสามารถทำให้เรารู้ถึงว่า โอเค เราจะมองภาพจากที่มองเหรียญ จากที่มองเหรียญ ยี่สิบ สตางค์ กลายเป็นมองเหรียญ สิบ บาท ดังนั้นก็จะทำให้คุณมองเห็นภาพกว้างขึ้น จะสามารถทำให้ไปวิเคราะห์ต่อเนื่องขึ้นไปอีกได้